เรื่องของพุทธศาสนา เป็นเรื่องของเหตุและผล เรื่องของผล ต้องทำเหตุไปก่อน เช่น ต้องการ มีผลไม้ ก็ปลูกผลไม้ไว้ก่อน ต้องการ แข็งแรง ก็ต้องออกกำลังไว้ก่อน ต้องการความรู้ความฉลาด ก็ศึกษาไว้ก่อน <coughs> ไปบัตรไว้ก่อน ฉะนั้น เรื่องของบุญ เป็นเรื่องทำเหตุที่ดี เป็นต้นว่าให้ทานศีลภาวนา ตอนแรกมันก็เป็นการเสีย สละ แต่มันแก่กล้าแล้วมันเกิดบารมีขึ้นมา เห็นบอกแล้วว่า เม็ดข้าวเม็ดหนึ่ง ให้ต้นข้าว ให้หลายรวง ลูกไม้ลูกเดียว ให้ต้นไม้ ให้ผลหลายผล เรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องลูกข้าวเหมือนกัน ก็ต้องมีการ รักษาศีล เมื่อเรา ไม่เบียดใครแล้ว เว้นไว้ต่างมันก็จะไม่เคย เป็นการเกิดขึ้น การเจริญเมตตา หวังในเขาแล้ว ไม่จิต ตรงไป มันก็ได้มีใจตอบแทน ท่านคนใจดี เจอไปไหนมาไหน ไม่เกินภัย ก็ไปก็เจ็บก็น้อย จะตายให้เร็ว นี่แสดงว่า แต่เวลาสามศีลก็สุขภาพดีขึ้น ต้องการความ รู้ความฉลาด ทางโลกก็เรียนวิชาการวิชาชีพ ทางธรรมะก็เรียนธรรมะ ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรียนวิชาการ มีความเข้าใจแล้วทำวิชาชีพก็คล่องขึ้น เรียนธรรมะแล้ว มาทำ ก็จะมีปัญญา ไป ไกลกว่าวิชาชีพ เพราะเป็นเรื่องของ เรียนธรรมะรู้เรื่องจิตเรื่องใจ เรื่อง ชาติก่อนชาติหน้าที่เราก็เห็น จริงพระพุทธเจ้าว่า เมื่อมีปัญญา รู้ตามจริงแล้ว ก็จะมีการ มีศรัทธา ในการที่จะ รักษาศีล มีการตั้งใจฟังธรรมะ มีการพิจารณา มีปัญญา เข้าประกอบสังขาร ก็เป็นประโยชน์ตนด้วย เป็นประโยชน์ผู้อื่นด้วย พี่คนเก่งในโลกอย่างเดียว เมื่อเก่งแล้วเอาเปรียบเขา ก็เกิดปัญหา การมันสอนให้เสียสละ ปัญหาก็น้อยลงไป ฉะนั้น ร่วมนั้นของคนรับเป็นใจ และมุ่งสอนให้เราศรัทธา หรือพื้นตาม ไม่เกิดเป็นพระปัจจัย ช่วยเรานั้น พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายนานาประการ ที่ส่วนช่วยให้เรา ก็ต้องเจริญด้วยสรุปชัย มีอายุวันนั้นโลกาภระ ปริพานตลอดบัติ ปราณใดสำเร็จผลได้ดี โดยทุกการทุกท่านทุกคนเลย ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังวติตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เอ ว ตา ปะโร เวนะ นะโร เน วะ อา นะ โรเก นะ อายุ อา นาเน ระเน นัง อามานะ อิโน นะ อา อัง อันเน ยุอันโน โน อา ธาตุริตุดานุภาเวนะ ธัมมานุภานะมะ ระมาโลกะวิโมนันนะ เอ เร วันดังโลกา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสหตเตนะเจตสา ยา ตุติสัมภริตวาวิหารติ สุขังสุปฏิสุขังปฏิวุจติ อา ปาปกังสุขินังปัสสติ อายุสานังปิโยโหติ อนุรานังโย ติ เทวตานาคันติ อา สาติวานิสังวาสังวา มติ โอวาตังจิตังสมาธิยติ โอ ตะวันโยวิปัสสิติ อาสังโมกรังกโร ติ โอ ตาริหะปฏิวิทันโต โกโหติ เอ เทวตังมโน ติยัง เวรัง สุขังชีวิโต สัตตังบุญญาปรังไมหังสัพเพมาติภวันตุเต อาวันตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตา อาปาวุธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรังอะระหังพุทโธอิติโสภะคะวานะมามิหัง
สังกัตวา Watanatham
โอสาทังบุตมังวรัง อิตังเทวามนุสานังพุทธเทเตนะโสตินา นาสันตุภาตวาสัพเพ
โน
ทุกขาอุปัสเมสุเต สักกัตตวะธัมมรัตนังอุสถังอุตมังวรัง ปา ริราหุปัสสมานังธัมมเตเตนะโสตินา นาสันตุกาตวาสัพเพ อายามุปัสเมสุเต สักกัตตวาสัมมารัตนังอุสถังอุตมังวรัง อาหุนยังปาหุนยัง ธัมมเตเตนะโสตินา
รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา โล กาโลกาพยาเวรา โห สันตุสุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต กายสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เอ ริอายุจวันโนจา โอคังวุฒิสยสวา ตา วัสสะจายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพ
สังฆา
นุภาเว นะ สทาโส ทิภวันตุเต